เกินไป
เอาใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันมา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 เพื่อนจะสู้เพื่อนจะสู้เพื่อนจะสู้
โอ้ย อะไรอะไร
โอ้
อัพไปเรื่อย
นี่ไงล่ะ โอ้โห
ไม่ถึง
Meteor เมทัศสุธา
ๆโอ้ย
โทษวะ กูว่ากูไล่ไม่ดีเอง ถ้ากูเล็งดีเนี่ยกูได้ละ
กลางเพื่อน
ไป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 
เอาคุณหลุด
เฮ้ยไอ้บอสเสียเดินเดิน นี่
ตาก่อให้กูได้ไหมเพื่อนนะโลอ่ะเพื่อนเดินเลยเรา
เดินเลย
นี่นะวิดีโอลง
โอ้โห
เสียดาย
ไม่ทันว่ากูเดินแบบกะจะ